ทุกคนค่ะ ดิฉันยังไม่ตุยนะคะ ทุกคน ดูสภาพของดิฉันนะคะคุณ เหมือนมัมมี่เลยค่ะคุณขาดู ดูอาจารย์หมอแบบว่าพันผ้าก๊อซให้ฉันนะคุณ เหมือนกับแบบว่า ผู้ประสบอุบัติเหตุทางสมองอะเธอเธอดู รีวิวนิดนึงค่ะเธอวันนี้ดิฉันไป เซนจูรี่พาร์ทคลินิกมาคุณ ตรงบางนานะคุณค่ะ คลินิกของ พี่หมอนกอะคุณ แล้วก็ มีนัดนะคุณกับอาจารย์หมอ จำรูนเธอ อาจารย์หมอจำรูนคือผ่าคลอดให้ดิฉันนะคะเธอตัดสายสะดือออกมาเลยวันนี้ก็คือแบบ ทำจมูกใหม่เธอ ให้มันดูแบบมีความ มีดั้งมีอะไร ปีกเปิกให้มันแบบ ละมุนนีขึ้นให้มันดูแบบ luxury นะคะคุณ เธอเห็นหูไหมนั่นแหละ กระดูกอ่อนตรงหูเธอ เอามาใส่เธอ แล้วก็ไม่ได้ทำปากนะเธอ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเธอว่าแพรรี่ทำปากด้วยเหรอไม่ได้ทำปากนะคะ ตรงปากนี้ก็คือแบบว่าปิดไว้เฉยๆแบบซับ เผื่อแบบว่ามีลงมีเลือดอะไรไหลลงมานะเธอเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาออกได้ตรงปาก แล้วก็ดามเฝือกเห็นไหม ดามเฝือกแข็งไว้หนึ่งอาทิตย์เธอ แล้วก็ หนักกว่าจมูกคือคางเธอ ดิฉันก็แบบ ทำคางใหม่ เพราะว่าเป็นคนไม่มีคาง คางถดคางถอย มันก็เหมือนแบบเราไม่มีคาง มันก็ทำให้เราแบบ หน้าใหญ่อะเธอเออหน้ามันไม่ V shape อะ แล้วเวลาแบบไขมันมันไปอยู่ตรงเหนียงอะเธอ เอาไขมันออกด้วย เอาไขมันตรงเหนียงออกด้วย ผ่าเหนียงด้วยเธอสามจุดช่ำๆไปเลยเธอ ฉันแบบ เหมือนคนที่แบบผ่านความตายมาเลยอะเธอ ทุกคนมันคือการแบบ ทำหน้าครั้งใหญ่ของดิฉันนะคะ เธอครั้งแรกด้วยแล้วก็ทำทีเดียวสามจุดเลย ไม่ต้องไปเกาหลีนะเธอหมอไทยเราเก่งๆเยอะ โดยเฉพาะที่นี่เลย นะคะเธอนี่ Century Clinic เธอ อาจารย์หมอจำรูนทำให้ดิฉัน อาจารย์น่ารักมากแล้วก็แบบฝีมือก็คือแบบ number one นะเธอดิฉันก็อยู่สภาพนี้ไปก่อนนะคุณขา เนี่ย เธอจะดูสิ เหมือนดิฉันแบบ ใส่แบบนวมนักมวยไหมคล้ายๆไหม พร้อมต่อย พร้อมขึ้นชกกับตะวันฉาย เธออยากโดนตะวันฉายต่อยนะเธอ ขอบคุณอาจารย์หมอจำรูนมากนะคะทุนแล้วก็ ขอบคุณเซนจูรี่คลินิกนะคะคุณขาแล้วก็ พี่หมอนกคุณพนักงานทุกคนที่แบบ เอ็นดูดิฉันแล้วก็แบบทำให้ดิฉันแบบผ่าน การทำศัลยกรรมครั้งนี้มาได้ด้วยดี ตอนนี้คืออะไรรู้ไหมคุณ น้ำมะพร้าวแล้วก็ น้ำใบบัวบกกับเธอ อาบน้ำใบบัวบกนะคะแก้ช้ำในลดอาการอักเสบ ทานยงทานยาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปหาหมอ แล้วก็ จะแบบอันนี้ให้คุณ นะฉีดยา แก้ปวดลดบวมให้อีกนะคะคุณ สู้ค่ะอยากสวยแบบต้องแบบ อดทนคือจริงๆตอนทำไม่เจ็บเลยถ้าเธอผ่านการฉีดยาชาไปได้ใดๆทุกอย่างไม่เจ็บ ไม่มีความรู้สึกเลยต่อให้แบบ หมอจะเอาตะไบมาตะไบจมูกเธอตะไบคางเธอจนหัวเธอโยกเธอก็ไม่รู้สึกเอาจริงๆหัวฉันโยกหลายรอบมาก อาจารย์หมอตะไบอะไรก็ไม่รู้ออกไปตรงดั้งอะเธอ ไม่รู้สึกเลยแต่ว่า แอบน้ำตาเล็ดตอนแบบฉีดยาชา บล็อกยาชานิดนึงนะเธอผ่านการบล็อกยาชาไปได้คือชิลสุด อยากสวยไปเซนจูรี่คลินิกนะคุณ ไปเลยที่นี่การันเตอร์ถูกการันตีอีกสามเดือนรอชมกันหกเดือนเต็มที่นะคะครึ่งปีหน้า มาดูกันว่าแพรรี่คนใหม่จะเป็นยังไง ปีนี้ทำเยอะทำผมไปแล้ว ทำจมูกทำคางอีกจบแค่นี้พอแล้วไม่ทำอะไรแล้วนะ ไม่ทำแล้วเท่ากับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่แค่นี้นะคุณ ทุกคนบ๊ายบาย ยังอยู่ดียังไม่ตายค่ะ ไปแล้วนะคะ